ทานโดนัทไปก่อนกับเค้กนะคะ กาแฟเหมือนเดิมนะคะ เอสเปรสโซ่นะคะ ตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นนะเพื่อนๆ วันนี้วันที่สิบเนาะ สาจะต้องตรวจ เอ ที เค นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ๋อ ผมผลออกมาเป็นลบนะคะ Negative นะคะ ทานอาหารตุรกีกันค่ะเพื่อนๆ รามาจูนนะคะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อไก่ที่เขาหมุนๆแล้วก็หั่นๆนะเนาะ ผักรวม มีหอมใหญ่ มีมะเขือเทศเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นผักอย่างนี้นะข้างใน
More because jump out.
โอ้ หนู ก็
Kleine Maus.
อ๋อ วันนี้ได้มีอิสระออกบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ เออ เนี่ย ได้ออกมาดูโลกภายนอกแล้วนะคะ ตอนนี้สากำลังจะไปที่ศูนย์โควิดนะคะ เพื่อจะไปเช็ค เอ่อ จมูก ก็คือไป ไป swab นั่นเอง ไป swab เช็คอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ เพราะว่าเช็คที่บ้านมันเป็น negative ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปเช็คที่ศูนย์ค่ะ แล้วถ้าเกิดมันเป็น negative เราก็จะได้ เอ่อ เอกสารมานะคะ เอกสารตัวนี้สาต้องไปยื่นที่บริษัทว่าเราหายแล้วนะคะ อันนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ศูนย์นะคะเพื่อนๆ ศูนย์มันจะมีหลายศูนย์ แต่ว่าศูนย์นี้เราลงทะเบียนไว้ก่อนเลย เพื่อจะได้คิวนะคะ ไปถึงแล้วก็ตรวจเลยเนาะ โอ้ รถไฟผ่านแล้วก็ไม่ได้ถ่าย ตอนนี้สากำลังนั่งรถที่จะไปศูนย์โควิดนะคะ เพื่อจะไปสวอปจมูก เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องใส่หน้ากากไว้เลยเดี๋ยวลืม จะจำไว้เลย ไปที่ทำงานสาจะไม่ยอมถอดหน้ากากอีกเด็ดขาดเลยกลัวติดซ้ำอีกอ่ะ เข็ดมากเลยอ่ะ เส้นนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอีเส้นนั้นอ่ะเขามีเอ่อมีงานนะคะ งานประจำปี คนจะเยอะรถจะเยอะ แล้วเขาไม่ให้รถวิ่งผ่านนะ เขาจะปิดถนนเลยนั่งรอค่ะ นั่งรอ โอ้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  <laughs> หมูสเต็กนะคะ ณ เวลานี้ก็คือทอดนะคะ มันก็เกรียมไปนิดนึง แต่ก็พอได้ ขนมปังนะคะ ได้ต่อไปนี้เราก็เป็นอิสระแล้วนะคะ ป๋าไปตรวจ ที่ศูนย์โควิดนะคะ ปรากฏว่า negative นะคะ ก็คือติดเป็นลบนะคะ ผลออกมาเป็นลบนะคะ ก็ฉลองด้วยขนมปังแล้วก็หมูสเต็กนะคะ นี่ค่ะ ได้ทานสมใจอยากแล้ว คือตอนนี้ก็หายเจ็บคอแล้วเนาะ แล้วก็ทานขนมปังอบได้โอ้ย
Hast du mich lieb?
ดูสิ
Hast du mich lieb?
นั่งเฝ้าเลย
Hast du mich lieb?
อ้าว เมื่อไหร่จะเทอาหารสักทีละคะ
Lieb, gell?
อืมโอ้ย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 บึ้ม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 